อืมอืมอืม อ้าวพี่เล็กสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
มากินอะไรครับวันนี้
กินกาแฟเย็นน้องแต่จะกินตอนนี้
เออกินตอนนี้ใส่มุกไหมครับ
เห็นพี่เป็นคนตลกเหรอ
คือเรื่องความรุนแรงในครอบครัว มันเด็กมันสามารถฟ้อง ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ได้เหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามกฎหมายเนี่ยเป็นมันเป็นคดีอุทลุม เข้าใจคำว่าอุทลุมไหมเออฟังฟังแล้วตลกนะ
อุทลุม ชื่อแปลกดี ครับ
ก็คือบุตรไม่สามารถที่จะไปฟ้องบุพการีของตนได้
ฟ้องโดยตรงไม่ได้เลย
อ่ากรณีอย่างเงี้ยจะต้องให้พนักงานอัยการเป็นผู้ฟ้องนะครับอ่าเป็นผู้ฟ้องร้องให้นะครับซึ่งการกระทำความรุนแรงเนี่ย ไม่จำเป็นเสมอไปว่าต้องเป็นการกระทำกายต่อกายนะครับ
ทางจิตใจก็ได้
วาจาด่ากันเนี่ยก็ได้ ในพระราชบัญญัตินี้ครอบคลุมไปถึงการกระทบกระเทือนถึงสภาพจิตใจ สมมติ
ครับ
ด่ากันเนี่ย
ครับ
ด่ากันไปถึงโคตรเหง้า แล้วอีกฝ่ายหนึ่งแบบโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจมากไม่น่าจะหักหานน้ำใจกันขนาดนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำความรุนแรงอย่างหนึ่งนะครับ กระทบกระเทือนต่อสภาวะจิตใจ เห็นไหมครับ หรือการทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันเนี่ย
ครับ
ตีกันตบกันในครอบครัวเนี่ยมีโทษ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมองเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ
อืมเรื่องผัวเมียเนาะ
ผัวเมียเออเรื่องผัวเมียตบตีกันแต่จริงๆใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่
เขาไม่ให้ยุ่ง
ปัจจุบันนี้มีเรามีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาคุ้มครองครับคำว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผัวเมียก็ได้
อืม
ในกฎหมายฉบับนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามีภรรยาลูกอาจจะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่อยู่ในครอบครัวครอบครัวนั้น
อืมเป็นเหมือนต้นไม้ใช่ไหมแบบที่ที
ใช่ Family Tree ใช่ อันหนึ่ง
ครับ
เห็นเขาตบตีกันในบ้าน
อ่าฮะ
เออเห็นเขาตบตีกันในบ้าน
ไม่ยุ่ง
ทำอะไรครับประเทศไทย
มุง
ถ่ายมุงครับ
<laughs>
ถ่ายมุงแล้วยังไม่พอครับถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ประจานมีความผิดครับ
อืม
ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เหมือนกัน
ครับนอกจากไม่ช่วยแล้ว
อ่า ไม่ช่วยแล้วไปซ้ำเติมเขาอีกว่าดูลูกบ้านนั้นผัวเมียบ้านนี้ทะเลาะตบตีกัน
ประจานเขาอีก โดนตีโดน
นู่นนี่นั่นเพราะมันพูดอย่างนั้นมันพูดอย่างนี้
ครับ
สุดท้ายมาครับมีความผิดตามกฎหมายครับ
รวมถึงพวกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยไหม
ใช่ครับ แต่ กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองคนที่แจ้งข่าว ให้กับเจ้าพนักงานตำรวจ
คือถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานได้
อ่าอาจจะใช้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานหรือว่านำแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งอะไรให้ตำรวจมาระงับเหตุอันนี้ไม่มีความผิดถ้าแบบนี้ไม่มีความผิด
รู้แล้วอย่าเฉย เมื่อคุณพบเห็นเหตุการณ์เหล่านี้สามารถแจ้งเหตุผ่านสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือเครือข่ายคุ้มครองเด็กในพื้นที่ และช่องทางใหม่ Mobile Application คุ้มครองเด็ก แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก รองรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี ไอ เอส ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช มาร่วมเป็นเครือข่ายในการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กเยาวชนอยู่ดีมีสุข ปลอดภัยในครอบครัว ชุมชน และสังคมแวดล้อมที่คุ้มครองและดูแล แอปพลิเคชันคุ้มครองเด็ก
จริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากจะให้มองว่า คนเราเนี่ย เมื่อทะเลาะกันนะให้นึกถึงวันที่เราคบกันใหม่ๆถูกไหม
อืม แต่ถ้าเป็นกรณีลูกอะครับ
เหมือนกันครับเหมือนกันเลย
นึกถึงตอนที่รักกันดีกัน
คุณลองคิดดูนะ คุณอยากได้ลูก
ครับ
คุณเลี้ยงลูกมาเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วคุณจะทำร้ายเขาทำไม พยานความรักของคุณนะครับเพราะฉะนั้น
เขาจะดีไม่ดีมันอยู่ที่เรา
การเลี้ยงดู
อบรมสั่งสอน
ครับผม
ควรจะให้มากที่สุดคือน่าจะเป็นเวลา
ใช่
ร่วมกัน
ใช่ครับเวลานี่แหละสำคัญอายุของเราก็ลดน้อยลงไปลูกก็เพิ่มขึ้น เราจะไปวันไหนก็ยังไม่รู้พยายามหาเวลาตรงนี้ให้อยู่กับลูก
มีเติมเต็มกัน
มากที่สุดครับ คนหนึ่งหมดคนหนึ่งต้องมี
ครับ
อย่างนี้แหละครับนี่แหละคือสาระสำคัญของ ครอบครัว